สวัสดีสวีดัตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นำเอาพระแหวกม่านแหวกอุปสรรคต่างๆฝืนดวงชะตาให้ดีขึ้นนะครับ แต่สรุปได้เลยว่าของหลวงพ่อกวยเนี่ยดีทุกอย่างนั่นแหละนะครับดีทุกอย่างเลยแต่อันนี้ก็จะมาจุดเน้นที่ว่าพระแหวกม่านแหวกอุปสรรคให้ออกไปมีแต่ความสำเร็จ มีติดตัวแล้วบูชาแล้วมีแต่ความโชคดีประมาณเนี้ยครับ มันแหวกม่านมันมีตั้งหลายอย่างเนาะแหวกม่านแบบอกใหญ่ที่ฮิตที่สุดแพงที่สุดนะครับตอนนี้ก็แตะที่หลักล้านแล้วนะครับแหวกม่านอกใหญ่พอดีไม่มีตัวอย่างอยากดูก็ไปดูใน YouTube อื่นแล้วกันเนาะ แหวกคำว่าแหวกม่านก็คือแหวกอุปสรรคนะครับมวลสารนี่สุดยอดอยู่แล้วไปดูในคลิปอื่นนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะให้ดูลักษณะแล้วกันนะครับให้ดูลักษณะองค์พระ นะอันนี้เราเรียกว่าพระแหวกม่านนะครับแหวกม่านแหวกม่านที่ฮิตแล้วก็มีราคาแพงที่สุดคือแหวกม่านอกใหญ่ องค์พระจะล่ำสันน่ารักดีนะครับ อันนั้นจะแพงก็แตะหลักล้านไปแล้วนะครับนานแล้วนะครับ แล้วก็ แหวกม่าน แบบมารวิชัยข้างเม็ด แหวกม่านก็มีแหวกม่านอกใหญ่แหวกม่านมารวิชัยข้างเม็ดข้างเรียบ หรือว่าแหวกม่านพิมพ์สมาธิ ข้างมีเม็ดและไม่มีเม็ด สำหรับอันนี้ก็จะมาให้ดูแหวกม่านแบบทรงเจดีย์นะครับก็มีสองอย่างที่ผมเห็นณเวลานี้นะ แล้วมีอีกอย่างนึงแต่ผมยังไม่มีเลย นะมันเป็นแบบ แหวกม่านมันไม่เป็นแบบมุมอย่างเงี้ยนะมันไม่มีมุมอย่างเงี้ยมีแต่ เส้นรัศมี หรือว่าบางคนเรียกว่า ฉับพลันรังสีเปล่งออกไปจากองค์พระตอนที่ท่าน ตรัสรู้แล้วนะบางคนก็พูดอย่างนั้นนะเนาะเอาแล้วแต่ใครจะแต่งเรื่องแบบไหนก็แล้วแต่ เอาเป็นว่าแหวกม่านนะครับแหวกม่าน นะเป็นเส้นๆเนี่ยเส้นต้องคมชัด ค่อนข้างจะไม่มีขาด หรือว่าฉับพลันรังสีของท่านตอนที่ท่านตรัสรู้แล้วนะบางเซียนใหญ่ๆก็บอกอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าหน้าตาแบบนี้นะเราเรียกว่า พระสมเด็จแหวกม่านทรงเจดีย์ พระแหวกม่านทรงเจดีย์มีประมาณทั้ง3อย่างที่ผมเห็นนะแต่ผมมันมี2อย่างเนี่ยและก็อย่างละองค์ด้วย มันน่าจะหายากกว่าแหวกม่านอกใหญ่นะที่ผมดูนะ ขนาดผมมีตั้งเยอะผมยังมีแค่องค์นี้องค์เดียวเนี่ยนะมีองค์นี้องค์เดียวองค์นี้ไปได้มาใหม่จากคนที่เคยเอามาให้ตอนนี้เขาเสียชีวิตแล้วผมก็ไปตามเก็บตาม รุ่นน้องเขาที่เก็บไว้น้องชายเขาเก็บไว้ผมไปตามมาได้องค์แบบนี้นะ เดี๋ยวดูด้านหลังว่าจะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เราเรียกว่า แหวกม่านทรงเจดีย์เนี่ยจำไว้ครับ FC เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ก็แหวกม่านทรงเจดีย์ก็แบบนี้ครับเอาเป็นว่าหายากนะครับหายากเดี๋ยวดูอันนี้ที่องค์นี้ที่ว่าข้างหลังเป็นไงอ๋อข้างหลังเป็นแบบรูปเหมือนครับข้างหลังเป็นแบบรูปเหมือนของท่านนะครับ ตัวหนังสือ ยานะอิติตรงๆครับบนเศียรท่านนะบนเศียรท่านนะ อันนี้จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าแหวกม่าน ทรงเจดีย์แล้วก็ด้านหลังเป็นรูปเหมือนแล้วกันง่ายๆอันนี้โอ้โหผมมีตั้ง320กว่ามีองค์นี้แค่องค์เดียวโอ้โหคิดดูเหอะมันจะมี ยากขนาดไหนคิดดูเหอะ เนาะ หลวงปู่หลวงพ่อกวยเขาบอกเลยว่าพระของฉันน่ะ มีเจ้าของอันนี้จะแปลกแตกต่างกับเขาหน่อยหนึ่งหลังไม่เหมือนกันนะหลังไม่เหมือนนะดูให้ดี อันนี้หลังมียันคูครับนะโมพุทธายะแล้วก็มีพวกแก้วพวกอะไรเนี่ย เนี่ยนะมวลสารเนี่ยนะพวกหินสีชมพูอะไรต่างๆเนี่ยนะ โอ้โหยิบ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 ไปหมดเลย แล้วก็เขียนข้างหลังว่าหลวงพ่อกวยชุตินทโลเนี่ยนะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับนะด้านหลังก็จะเป็นยันตุ๊กตาแล้วก็มีมวลสารเป็นแก้วเป็นหินอะไรเนี่ยนะหลากหลายเลยเนี่ยก็เพิ่งเจอเนี่ยแล้วก็มีองค์เดียวเนี่ย นะเพิ่งเจอแล้วก็มีองค์เดียวนะองค์เดียวเนี่ยนะ แหวกม่าน แบบทรงเจดีย์เนี่ยนะแหวกม่านแบบทรงเจดีย์เนี่ยนะผมก็มีแค่2องค์เนี่ยองค์เนี้ยองค์แรก นะแล้วก็ไม่เจออีกเลยแล้วก็มาเจอองค์นี้เนี่ยไปตามหาแล้วก็ได้มาด้วยนะเนี่ยโอ้โหอันนี้สวยดีนะ เนี่ยลงนะโมพุทธายะด้วย สวยดีก็ได้มาแล้วก็เอามาแบ่งปันให้ FC ได้ชมกันนะครับว่าลักษณะแบบนี้ก็มีนะครับ ผมมีตั้งหลายอย่างแต่ก็ยังไม่เยอะเลยโอ้ เรียนไม่จบนะของหลวงพ่อกวยมันมีเยอะมากๆเอาเป็นว่าแบบนี้นะครับก็คือเขาเรียกว่าพระสมเด็จแหวกม่านทรงเจดีย์อันนี้แบบที่1แบบที่2แบบที่3ก็มีเขาไปหาดูเอง นะก็จะมีองค์พระเลยแบบที่3นะก็จะมีองค์พระแล้วก็แตกมาเต็มเลย แตกเต็มมาเลยเนี่ยอย่างเงี้ยนะอีกอย่างแต่ผมยังไม่มีเลยมีแต่แบบนี้นะครับ มีแต่2แบบนี้ที่เรารู้ว่าที่ผมเห็นนะมี3อย่าง3รูปแบบละ แบบนี้เราเรียกว่าพระสมเด็จแหวกม่านทรงเจดีย์นะครับด้านหลังก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ให้รู้ว่าพระแหวกม่าน นะครับ เนี่ยมันก็ดีทางแหวกอุปสรรคออกไป สิ่งไหนที่เป็นอุปสรรคสิ่งที่ไม่ดีก็แหวกออกไปแล้วก็เราก็จะพบในสิ่งที่ดีๆนะครับเป็นพระที่มีราคาแพงนะครับพระแหวกม่านเนี่ยนะยิ่งอกใหญ่เนี่ยโอ้โหแพงครับแตะหลักล้านไปแล้วนะจะล้านละเท่าไหร่ไม่รู้แหละตอนนี้นะแพงหายาก แต่พระของหลวงพ่อกวยเนี่ยหายากนะคนใกล้วัดหรือมัคคทายกวัดณเวลาเนี่ยนะ ยังไม่ค่อยมีที่จะติดตัวบูชาเลยครับ หรือคนซื้อขายอยู่แถวข้างวัดไม่ค่อยมีครับ เหมือนใกล้เกลือกินด่างอยู่ใกล้ๆวัดก็ไม่ค่อยได้เก็บกันไว้ไม่มีแล้วตอนนี้ผมถาม คนข้างวัดแล้วนะทายกวัด คนโบกรถแล้วบอกยากไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีกันนะโอ้โห และผมเป็นใครไม่รู้ได้มาตั้งเยอะเลยดวงวาสนาดีก็รู้ว่าทำดีมันมีบุญวาสนางี้เองโอ้ดีจังเลยนะครับ FC อยากมีก็ทำดีไว้นะครับแล้วก็แผ่บุญให้ ทุกคนทุกคนเลยสัพเพสตานั่นแหละครับขอให้ FC โชคดีนะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ FC สวัสดีครับ